สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะท่านผู้ชมที่รักในพระเยซูคริสต์ เราได้พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับรายการ Refresh Life เป็นรายการที่จะนำการฟื้นฟูจิตวิญญาณของพี่น้องธรรมิกชนให้กลับมาสดชื่นในองค์พระผู้เป็นเจ้า ในเวลานี้เราจะ นำหัวข้อดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ในเรื่องโดดเดี่ยวตัวเองทำไม นะคะ ปัจจุบันนี้มี คนเพิ่มมากขึ้นในประเทศไทยในสังคมโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนะคะ มีคนมากมายแต่ท่ามกลางคนมากมายก็มีหลายคนหลายท่านที่รู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยว บางครั้งเราอาจจะไม่โดดเดี่ยวแต่เรารู้สึกว่าโดดเดี่ยวหรือบางทีเราก็โดดเดี่ยวตัวเราเองด้วยชอบอยู่คนเดียวชอบเก็บตัวนะคะนี่เป็นอาการของคนที่อยู่อย่างโดดเดี่ยว ในประวัติศาสตร์นะคะเขาพูดถึงการชีวิตที่มีโดดเดี่ยวเนี่ยพูดถึงในห้องขังหรือในผู้ต้องขัง การโดดเดี่ยวผู้ต้องขังเนี่ยเป็นการลงโทษที่โหดร้ายที่สุดนะคะเชื่อว่าหลายคนที่ได้ผ่านบรรยากาศแห่งการถูก ขังเดี่ยวหรืออยู่อย่างโดดเดี่ยวเนี่ยหลายๆคนนะคะเมื่อผ่านพ้นเวลานั้นมาแล้วเนี่ยสุขภาพจิตก็ไม่สามารถกลับมาดีได้เหมือนเดิมแล้วก็พบว่าหลายๆคนหลายๆครั้งนะคะคนเหล่านั้นก็จบชีวิตของตนเองด้วยการทำร้ายตนเอง มันเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายมากในการถูกอยู่คุมขังอยู่ในที่ขังเพียงลำพังนะคะ สาเหตุที่อะไรที่ทำให้คนชอบโดดเดี่ยวตัวเองนะคะสาเหตุก็มีมานะคะ มีหลายสาเหตุเช่นเดียวกันค่ะ สาเหตุหนึ่งก็คือเกิดจากความผิดหวังนะคะเกิดความผิดหวังบ่อยๆซ้ำๆกับสังคมกับสิ่งรอบตัวนะคะกับหน้าที่การงานนะหลายครั้งพอผิดหวังเสร็จแล้วก็โทษตัวเองรู้สึกบางครั้งก็ยอมรับตัวเองไม่ได้ก็อยากจะปลีกตัวอยากจะแยกตัวออกมา บางคนที่เขาโดดเดี่ยวตัวเองบางครั้งเขาก็ไม่อยากอยู่ใกล้กับคนที่กลั่นแกล้งเขาหรือว่าถูกกลั่นแกล้งถูกรังแกบ่อยๆนะคะบางคนก็ทนกับคำวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้นะคะแล้วก็อยู่เข้าเพื่อนไม่ได้หรือเข้าพวกไม่ได้ เหล่านี้ก็เป็นเหตุทำให้คนรู้สึกอึดอัดไม่อยากอยู่กับคนอื่นไม่อยากอยู่ร่วมกับสังคมไม่อยากรับรู้รู้สึกว่าการอยู่คนเดียวน่าจะสบายกว่านะ ก็เลยเกิดการโดดเดี่ยวตัวเองขึ้นมา เราจะรู้ได้ไงคะว่าเรากำลังโดดเดี่ยวหรือเรากำลังโดดเดี่ยวตัวเราเองนะคะเราสังเกตนะคะว่า เรา ไม่อยากออกไปทำงานไม่อยากออกไปเรียนนะคะไม่อยากไปทำกิจกรรมไม่อยากพูดคุยไม่อยากติดต่อสื่อสารกับผู้หนึ่งผู้ใดนะคะนี่คืออาการเริ่ม เป็นอาการแรกเริ่มของคนที่กำลังเริ่มโดดเดี่ยวตัวเองนะคะแล้วก็ผลของการโดดเดี่ยวนี้ไม่ใช่จะไม่มีนะคะมีผลแห่งการโดดเดี่ยวอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า แรกๆก็สบายแต่นานๆเข้าจิตใจของเราสุขภาพจิตของเราก็จะย่ำแย่และยิ่งแย่ไปกว่านั้นอีกก็คือว่าอาจจะนำสุขภาพร่างกายของเราทรุดโทรมหรือแย่ตามไปด้วย การโดดเดี่ยวตัวเองเนี่ยนะคะอาจจะดูสบายใจแต่ผลที่ตามมาไม่ค่อยเป็นพระพรกับชีวิตของคนที่โดดเดี่ยวตัวเองเท่าไหร่นะคะ เรามา คุยกันว่า เราจะออกจากการโดดเดี่ยวตัวเองได้อย่างไรดีกว่านะคะ ที่แน่ๆเราสรุปได้ว่าการโดดเดี่ยวตัวเองไม่ดีแน่นอนแล้วเราจะออกจากการโดดเดี่ยวได้ยังไงนะคะหนึ่งนะคะขอให้เราตระหนักนะคะว่าชีวิตโดดเดี่ยวลำพังเดียวดายเนี่ยไม่ใช่ชีวิตของเรา ไม่ใช่ชีวิตของเราค่ะไม่ใช่ชีวิตของคุณไม่ใช่ชีวิตของดิฉันด้วยเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าพระเจ้าสร้างเรานะเหมือนที่พระเจ้าทรงสร้างอาดัมพระเจ้าทรงตรัสว่าไม่ควรที่ชายคนนี้จะอยู่คนเดียวใช่ไหมคะพระเจ้าก็เลยสร้างเอวาขึ้นมาให้อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันเป็นคู่ชีวิตกันเพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่ ได้ออกแบบให้คุณและดิฉันเนี่ยอยู่เพียงลำพังหรือว่าโดดเดี่ยวตัวเองนะคะให้เรารู้ให้ได้นะคะว่าการโดดเดี่ยวไม่ใช่ชีวิตของเราไม่ใช่ชีวิตของคุณนะคะสองนะเราจะออกจากการโดดเดี่ยวได้ก็คือว่า ให้คุณตระหนักว่าชีวิตของคุณนั้นมีพลังมากกว่าที่คิด ชีวิตของคุณมีพลังมากกว่าที่คิดนะคะเพราะว่าอะไรฮะในพระธรรมสุภาษิตบทที่27ข้อ17กล่าวไว้ว่าเหล็กลับเหล็กได้คนหนึ่งก็ลับเพื่อนของตนได้ นะคะ ข้อความนี้หมายถึงว่าให้เราคิดถึงกระดาษทรายนะคะ กระดาษทรายเนี่ยมันใช้ขัดใช้ถูนะคะสิ่งที่ไม่เรียบเนี่ยให้เรียบให้นวลเนียนแล้วก็ให้สามารถสัมผัสได้นะคะ เช่นเดียวกันเวลาเราอยู่กับใครได้อยู่กับเพื่อนหรือเพื่อนอยู่กับเรา หลายครั้งเราก็อาจจะไม่ค่อยถูกใจไม่ค่อยถูก ตาต้องใจกันนักหลายครั้งเราก็สะดุดในสิ่งที่เขาทำบางทีเขาก็สะดุดในสิ่งที่เราทำแต่เชื่อไหมคะว่าเพื่อนกับเพื่อนอยู่ด้วยกันเนี่ยสามารถเป็นกระจก ส่องซึ่งกันและกันได้ช่วยเหลือขัดเกลาอุปนิสัยซึ่งกันและกันได้ชีวิตของคุณมีพลังนะคะชีวิตของคุณถ้าคุณอยู่คนเดียวคุณก็เสริมสร้างใครไม่ได้ขัดถูใครไม่ได้ขัดเกลาใครไม่ได้นะคะเช่นเดียวกันคุณก็หมดโอกาสที่จะถูกขัดเกลา ถูกเสริมสร้างจากคนอื่นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นให้คุณตระหนักนะว่าชีวิตของคุณมีประโยชน์มีพลังมากกว่าที่คิดนะคะไม่ได้เป็นคนที่ไร้ค่าเลยแต่ในทางตรงกันข้ามกับชีวิตมีคุณค่าสำหรับสังคมสำหรับครอบครัวสำหรับเพื่อนฝูงนะคะให้เราออกจากการโดดเดี่ยวตัวเองนะคะ แล้วก็วิธีที่จะออกจากการโดดเดี่ยวอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าให้เราตระหนักว่าพระเจ้า ออกแบบให้มนุษย์มีเพื่อน นะคะพระเจ้าออกแบบให้มนุษย์มีเพื่อนพระเจ้าไม่ได้สร้างมนุษย์ให้อยู่เพียงลำพังอย่างที่บอกนะคะ ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่4ข้อ9ถึง10บอกว่า สองคนดีกว่าคนเดียวเพราะว่าเขาทั้งสองได้รับผลของงานดี ด้วยว่าถ้าคนหนึ่งล้มลงอีกคนหนึ่งจะได้พยุงเพื่อนของตนให้ลุกขึ้น แต่วิบัติคนนั้นที่อยู่คนเดียวเมื่อเขาล้มลงและไม่มีผู้อื่นพยุงยกเขาให้ลุกขึ้น ปัญญาจารย์ได้เสริมเข้ามานะคะว่า คนเรามนุษย์เราจำเป็นต้องมีเพื่อนนะคะ เราไม่มีใครสามารถอยู่คนเดียวได้ถึงอยู่ได้ก็ไม่เกิดประโยชน์ไม่เป็นผลและไม่เป็นพรใดๆนะคะ แล้วถ้ามีเพื่อนล่ะคะจะมีเพื่อนกี่คน <laughs> บางคนบอกว่า เพื่อนเยอะนะคะเพื่อนเยอะเกินไปบางคนก็บอกว่า เพื่อนเยอะมากหรือน้อยก็ไม่รู้แต่รู้แต่ว่าไม่อยากมีเพื่อนนะคะแต่คำถามก็คือว่าเราควรจะมีเพื่อนอย่างน้อยกี่คนนะคะ ในปัญญาจารย์เช่นเดียวกันนะข้อต่อมาบทที่4ข้อ11ถึง12บอกว่าอันหนึ่งถ้าสองคนนอนอยู่ด้วยกันเขาก็อบอุ่น นะอย่างน้อยเราก็มีเพื่อนสองคนนะคะมีเพื่อนคนหนึ่งนะคะกับเราเป็นสองคนหรือเราจะมีเพื่อนสองคนก็ได้เพราะว่าในพระธรรม เลวีนิติบอกว่าพวกเจ้า5คนจะขับไล่ศัตรู100คนพวกเจ้า100คนจะขับไล่ศัตรู10,000คน เห็นไหมคะว่า พลังของเพื่อนนั้นมีคุณค่าจริงๆสำหรับชีวิตของพวกเรา เรามีเพื่อนอย่างน้อย2คนในปัญญาจารย์บอกนะคะแล้วก็อยู่ในพระธรรมมัทธิวก็บอกด้วยนะคะว่าด้วยว่า 2-3 คนประชุมกันที่ไหนในนามของเราเราจะอยู่ท่ามกลางเขาที่นั่นเห็นไหมคะ เรา อาจจะไม่มีเพื่อนเยอะ แต่มีเพื่อนมีมิตรสหายจริงๆสัก2หรือ3คนขึ้นไปนะคะเอาไว้ปรึกษาหารือเอาไว้หนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันแล้วก็เอาไว้เพื่อจับมือกันอธิษฐานนะคะ ไม่จำเป็นต้องมาก 2-3 คนโดยเฉพาะคริสเตียนนะคะคริสเตียนเรามี 2-3 คนเราก็เป็นเพื่อนอธิษฐานกันได้แล้วชีวิตของเราจะมีพลังนะคะเมื่อเราอ่อนแอเพื่อนเราจะพยุงเราและเมื่อเพื่อนเราอ่อนแอเราก็จะช่วยพยุงเขาขึ้นแล้วพลังของเพื่อนนะคะคำว่า พวกเจ้า5คนจะขับไล่ศัตรู100คนหมายความว่าคนกลุ่มเนี้ยคน5คนเนี่ยเป็นเพื่อนกันและเป็นเพื่อนที่อยู่ภายใต้พระพักตร์ของพระเจ้าอยู่ต่อหน้าพระเจ้าเพราะฉะนั้นการเป็นเพื่อนของเรามันจึงมีพลังและมีประโยชน์เป็นพระพรต่อกันและกันจริงๆนะคะ พระเจ้าทรงสร้างคุณให้มีครอบครัวเอเมนไหมคะพระเจ้าทรงสร้างเราให้มีครอบครัว สร้างเราให้มีคนรักมีสังคมให้เราอยู่กันเป็น กลุ่มชนมวลชนเป็นสังคมเป็นหมู่บ้านเป็นอำเภอเป็นจังหวัดนะคะเป็นครอบครัวครอบครัวในบ้านของเราสังคมในโรงเรียนสังคมในสถานที่ทำงานพระเจ้าสร้างมนุษย์ให้อยู่ร่วมกันเป็นสังคมนะคะ ในคริสเตียนเราก็มีนะคะสังคมในคริสตจักรในโบสถ์นะคะในโบสถ์ก็จะมีกลุ่มอธิษฐานกลุ่มอ่านพระคัมภีร์นะคะกลุ่มเสริมสร้างซึ่งกันและกันหรือที่เรียกกันว่ากลุ่มพัฒนาชีวิตในคริสตจักรก็มีนะคะมีผู้รับใช้มีเพื่อนเหล่านี้เป็นสังคมที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้กับคุณนะคะคนเหล่านี้จะเสริมสร้างคุณคุณจะเสริมสร้างเขาเพราะฉะนั้นควรจะออกจากการโดดเดี่ยวหรือไม่ควรจะโดดเดี่ยวตัวเองแน่นอนการอยู่ร่วมกันอาจจะมีเหตุให้สะดุดการดำเนินชีวิตด้วยกันก็อาจจะให้เกิดการระหองระแหงทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะให้เรายกโทษให้แก่กันและกันให้อภัยกันแล้วก็ร่วมกันเดินทางในการติดตามพระเจ้าแล้วก็จับมืออธิษฐานร่วมกันหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันต่อไปนะคะวันนี้อยากจะขอให้คุณผู้ฟังเริ่มออกจาก ความโดดเดี่ยวด้วยการให้อภัยหากมีเรื่องผิดข้องหมองใจอะไรต่อกันนะคะลืมมันแล้วก็ให้อภัยต่อกันและกันนำการคืนดีกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ขอล้มเลิกการโดดเดี่ยวยกเลิกไปเลยค่ะเราชีวิตของเราไม่ได้ถูกสร้างมาให้โดดเดี่ยวนะคะยกเลิกไปเลยเรื่องกันที่บอกว่าเราชอบโดดเดี่ยวชอบอยู่คนเดียวเราก็บอกกับหัวใจของเราว่าไม่เราไม่ได้ชอบแบบนั้นนะคะเราอาจจะอยู่คนเดียวบ้างเป็นบางเวลาแต่ไม่ใช่ตลอดเวลาที่เราจะอยู่คนเดียวได้เราสามารถปฏิเสธชีวิตที่โดดเดี่ยวได้นะคะแล้วก็ให้ยอมรับว่า พระเจ้า ออกแบบชีวิตของเราให้มีเพื่อนให้มีสังคมให้มีครอบครัว ขอหนุนใจนะคะให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงสร้าง เรามาอย่างดีพระองค์เจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระองค์เจ้าที่ให้เรามีเพื่อนมีสังคมมีคนรักมีครอบครัวเราขอบพระคุณพระองค์เจ้าที่พระเจ้าทรงเตรียมมิตรสหายไว้ให้กับเราหากตลอดเวลาที่ผ่านมาเราอาจจะละเลยซึ่งกันและกันเราไม่ได้สนใจกันและกันแล้วเรามองข้ามซึ่งกันและกันขอพระเจ้าทรง ยกโทษให้กับเราในเวลานี้เราขอประกาศออกจากความโดดเดี่ยวออกจากชีวิตที่อยู่คนเดียวเพียงลำพังกลับคืนสู่ครอบครัวของพระเจ้าครอบครัวของเราเองที่มีคนรักรอเราอยู่พระองค์เจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระองค์เจ้าขอประกาศชีวิตที่แวดล้อมด้วยคนรักเราขอประกาศยกเลิกชีวิตแห่งการโดดเดี่ยวการชอบอยู่คนเดียวพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานขอพระเจ้าทรงเติมเต็มหัวใจของเราความชื่นชมยินดีความสันติสุขพระองค์เจ้าค่ะและจิตใจที่เปิดรับซึ่งกันและกันพระองค์เจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดเหล่านี้เราขอน้อมรับไว้และกล่าวอวยพรซึ่งกันและกันในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอาเมน สำหรับวันนี้นะคะก็ ถ้ามีพระพรใดๆในข้อคิดเหล่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะเพื่อจะติดตามรายการดีๆเนื้อหาดีๆต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ